เอาใบรับรองก็ได้นะ
เดี๋ยวบัตรก่อนนะเดี๋ยวต้องไปตรงนั้นก่อนแล้วก็ไปอีกอีกที เดินเลยค่ะไม่ต้อง
ดาวนะ โดนล็อกดาวน์นะครับโดนจริงไม่ได้โดนเล่นๆคาดว่าประกาศให้แค่รอผลเท่านั้นเลย ที่ไม่รู้เลยครับ นะ แป๊บเดียวสิบห้านาที สิบห้านาทีเองหรือยี่สิบนาทีนะ เยอะนะเนี่ย ลงไปแล้วลูกเอ้ย เพื่อความปลอดภัยเออดีมากอ่ะจริงทำด้วยใจ นะครับถ้าจะมาผู้ผู้ใหญ่บ้านก็ มาด้วยใจเหมือนกันนะครับก็ ดีนะครับนี่แหละทำการตรวจเชิงรุกให้กับพี่น้องของเราชาวตำบลบางพูนนะฮะเพราะว่าเราธุรกิจเราจะได้ตั้งใจทำธุรกิจของเราอย่างอบอุ่น
นั่งรอผลนะสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคะ ผลออกแล้วเจ้าหน้าที่จะแจ้งผลให้ท่านทราบ ท่านที่ขอหนังสือรับรองนะคะ
ไอ้ตรงตรงนะ ถ้ากาดอย่าตกนะครับกาดอย่าตกตกไม่ได้ตกแล้วปัญหาเข้าแน่ด้วยความเป็นห่วงจากทีมงานนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณอสม ขอบคุณรองอส ตมสตสองแล้วก็คณะผู้บริหารของเราชาวตำบลบางพูนนะฮะโดยเฉพาะ ทำงานโอเคครับแล้วก็สวัสดิการสังคมของเราก็โอเคนะครับ
ท่านนายกครับวันนี้ท่านนายกนำทีมงานมาทำอะไรครับ
อ๋อวันนี้ผมได้นำทีมงานของสาธารณสุขตำบลกับสาธารณสุขเทศบาลตำบลบางพูน
ครับ ครับ
มาทำงานตรวจเชิงรุกสวอปจมูก
ครับ ครับผม
ให้กับพี่น้องประชาชนชาวสินธร
ครับ
ก็จะทำการตรวจเชิงรุกเพื่อเป็นห่วงพี่น้องของเรา
ครับครับ วันนี้ตรวจเชิงรุกทั้งหมดกี่ท่านครับวันนี้ครับตั้งเป้าไว้ครับ
ตั้งเป้าไว้ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยคนฮะเพราะว่าสงสารลูกน้องผมใส่ชุด
ครับครับ
แบบนี้แล้วถอดออกลำบากใส่ต้องใส่สองคนเลย
<laughs> ครับ อ๋อ ครับครับอืม
ถ้าเกิดมีการมาตรวจต่อเนื่องอาจจะถึงบ่ายสองก็ได้หรือหกร้อยเจ็ดร้อยเราก็ทำ
ครับ ครับผม อ๋อครับครับเพื่อเพื่อพี่น้องชาวตำบลบางพูนนะครับ
ครับ
โอเคครับผมนายกครับช่วงนี้สถานการณ์โควิดอ่า อ่าของจังหวัดปทุมธานีเนี่ยมียอดผู้ป่วยลดลงนะครับในพื้นที่ของบางพูนเนี่ยตอนนี้มียอดผู้ป่วยที่ป่วยอยู่และลดลงประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ
ในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลบางพูนมียอดผู้ป่วยประมาณห้าสิบท่าน
ครับ
ห้าสิบต้นๆและการการที่ก็ ที่มียอดผู้ป่วยนั้นบางท่านเข้าไปรักษาโรงพยาบาลก็ต้องการไปเอง
ครับ
บางท่านก็ไปรักษาที่บ้าน
ครับ โอเคครับสุดท้ายนี้อยากจะ ให้ นายกนะครับช่วยฝากเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่หน่อยครับว่าช่วงนี้สถานการณ์เนี่ยเริ่มลดลงแล้วเราควรที่จะทำตัวแบบไหนครับอยากอยากจะให้นายกแนะนำหน่อยครับ
ก็ด้วยความเป็นห่วงนะด้วยความเป็นห่วงนะครับถึงแม้สถานการณ์จะลดลงแล้วแต่พวกเรากาดต้องอย่าตก
ครับ ครับ
นะฮะ ถึงแม้จะฉีดวัคซีนกันได้ถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่กาดต้องอย่าตกต้องหมั่นล้างมือหมั่นใช้เจลแอลกอฮอล์อะไรต่ออะไรต่างๆแล้วก็หมั่นอย่าจัดประชุมกันเยอะ
ครับ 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 ครับผม
แล้วก็อะไรก็ต้องระวังนะครับแล้วก็อย่าใกล้กันมากเพราะว่า
ครับ ครับ
เชื้อโรคตัวนี้มันยังล่องลอยอยู่ในอากาศเราต้องระวัง
ครับ ครับ
ให้ถึงที่สุด
ครับผม
นะครับด้วยความเป็นห่วงจากทีมงานของกลุ่มบางพูนก้าวหน้าโดยเฉพาะกับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับท่านนายกครับ
โอเคครับครับครับ